สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วเจ้ลำไยก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะค่ะมื้อนี้คลิปนี้ก็สิได้เบิ่งตัวเลขสายด่วนจากปู่เด้อค่ะเด้อ มีแนวทางปู่ขุนล่ะค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางอีกชุดหนึ่งกะ สายด่วน แม่นางฟ้าล่ะค่ะ เดี๋ยวชุดนี้เฮาเบิ่งเป็นของปู่ขุนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ปู่ขุนแล้วเดี๋ยวจะต่อให้ แม่นางฟ้ากะส่งตัวเลขมาให้ล่ะค่ะ สายด่วนช่วง เจ้ลำไยออกไปข้างนอกล่ะค่ะช่วงมื้อก็ตอนกลางวันก็ไปทำธุระข้างนอกหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้ตัวเลขส่วนมากก็จะลงมาจากทางโทรศัพท์ล่ะค่ะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ชุดนี้จะเป็น สายด่วนของ ปู่ค่ะ ปู่ส่งมาให้สายด่วนปู่ สูตรล็อกเงินล้านค่ะ ปู่บอกว่าสูตรล็อกเงินล้านเนาะ ชุดนี้รัฐบาล 1 กุมภาค่ะ สูตร ล็อกเงินล้าน ปู่ว่า ล็อก เงินล้าน สูตรล็อกเงินล้านปู่จัดให้ สูตรล็อกเงินล้านของปู่ขุน งวดประจำวันที่1งวดประจำวันที่1 กพล่ะค่ะกพ66ชุดบนค่ะ บน ฟังนี่จะเป็นลางเนาะ ปู่ว่าเขียนลาง ชุดบนชุดล่าง ชุดบนชุดล่างค่ะ ชุดบนเนี่ยวิ่ง 2แล้วก็0ค่ะ ปู่จับคู่มาให้มี2 0 3 1 4 2 53 64 75 86 86 ตัวเลขก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ86 97 08ค่ะ ชุดบน ชุดบนของปู เลขวิ่ง เลขล็อกเงินล้านล่ะค่ะเลขล็อกเงินล้านอันนี้จะวิ่ง เด่นศูนย์ค่ะปูเด่นศูนย์สุดบน คู่เด่นกะ20ค่ะปู ขีดเส้นไว้20ล่องลงมา42 64ค่ะ64แล้วก็จะมี97 08ค่ะคู่เด่น ก็จะเขียนแนวทาง คือจังปูเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะปูเขียนลงมาเป็นแถวเฮาก็จะเบิ่งกันเป็นแถวเนี่ยล่ะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมก็สิได้เห็นกันเป็นแถวไป ชุดบนแต่ที่นี่จะเป็นชุดล่างค่ะชุดล่างปูก็วิ่ง วิ่งล่าง เอาวิ่ง ล่างวิ่ง7 0ค่ะ ชุดล่างวิ่ง ตัวเด่นก็คือ0ล่ะค่ะเลขวิ่งปู เด่น0ปูจับคู่ให้ชุดล่าง58 69 70 81 92 03 14จะมี25 36ค่ะ ชุดล่าง ชุดล่างของปู ชุดล่างเนี่ยปูเน้นไปที่30นี่แหละค่ะ ปูเน้นไปที่30ตัวรอง14ค่ะ14 92ค่ะ69แล้วก็70ค่ะ ตัวปูเน้นเนาะก็ตะเขียนไปคือปูเขียนนี่แหละค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆตัวเด่นตัวเน้น ชุดล็อกเงินล้าน ชุดล็อกเงินล้านปูขุน ค่ะ ค่ะตัวเลขเขาก็จะเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะสูตรล็อกเงินล้าน ล้านเงินล้านเตะ สูตรล็อกเงินล้าน เขียนผิด สูตรล็อกเงินล้านวิ่งบน2กับ0ค่ะ2กับ0เด่น0ค่ะปูจับคู่ให้20 31 42 53 64 75 86 97 08ค่ะ เด่น2คู่เนาะค่ะเนาะสุดบน97กับ08ค่ะ97 08 64 42ตัวร่องล่ะค่ะ ส่วนวิ่งล่าง วิ่ง7กับ0ค่ะเด่น0เลขวิ่งก็จะเด่น0เนาะค่ะเนาะวิ่งล่างจับคู่ล่างมา58 69 70 81 92 30 14 52 36ค่ะ ชุดล่างของปู ชุดล่างเด่น69 70ค่ะ30ค่ะ3คู่เด่น ชุด3คู่เด่นเนาะค่ะเนาะตัวเด่นในวงกลมเด้อค่ะเด้อขีดเส้นเนี่ยจะเป็นตัวร่องค่ะขีดเส้นในตัวร่องปูขีดเส้นมาเนาะ จะเป็นตัวร่องแนวทางของปูขุนก็มีหลายสูตรค่ะอันนี้จะเป็นสูตรล็อกเงินล้าน จังใดกับพิจารณาเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขหลายสูตรหลายคำนวณมันจะเข้าสูตรใดกะลองเบิ่งไปนำกันค่ะ สูตรใดมันจะเก่งสูตรใดจะแม่นเนาะค่ะเนาะ ปะทะกันไปเลยละบาดนี้สูตรโบราณแน่สูตรล็อกเงินล้าน หรือจะสูตรอื่นๆล่ะค่ะชุดนี้ก็ถือว่าสูตรล็อกเงินล้านปู่ว่าก็บ่ค่อยพลาดค่อยหลุด บางเทื่อเจ้ลำไยก็บ่ได้เอามาปล่อยเนาะค่ะเนาะสูตรล็อกเงินล้านปู่ ก็ได้แต่สูตร คัมภีร์ สูตรโบราณหรือว่าสูตรเต็มล่ะค่ะชุดนี้ก็จะเป็นสูตร ล็อกเงินล้านของปู่ขุนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ฝากทุกท่านทุกคนก็ให้โชคๆหมานๆนำกันเนาะสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ